สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสองล้อและชาว YouTube ทุกคน นี่เป็นคลิปแรกที่ผมได้ทำและจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อุทยานหินเขางู ถ้ำเขาบิน และโฮมสเตย์ต้นน้ำที่จังหวัดราชบุรีอำเภอสวนผึ้งนะครับ ผมได้ลองตัดต่อและลงไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลิน เป็นข้อมูลถ้าชอบฝากสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ที่ลิงก์ด้านล่าง โดยผมเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครประมาณ 7 โมงเช้ารถที่ผมใช้คือ Forza 300 รุ่นแรก ตอนนี้กำลังวิ่งเข้าอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยเลือกเส้นทางวิ่งจากอนุสาวรีย์ชัย วิ่งเข้าสายใต้ เข้านครปฐม ก่อนถึงที่อำเภอสวนผึ้ง ผมเนี่ยก็มีกินแวะกินข้าวขาหมู ชื่อว่าร้านขาหมูบางหว้าในตอก เป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลย ที่อยู่ทางซ้ายมือ อาหารเด็ดของทางร้านก็จะเป็นพวกข้าวขาหมู เกาเหลาต้มเลือดหมู เป็นต้นนะครับ ระหว่างนี้ก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้ว เพื่อนๆลองรับชมรับฟัง และติชมได้ที่เพจนะครับ ขอบคุณครับ